สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับครูทฤษณัฐอารมณ์แก้วในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับนักเรียนวันนี้เราอยู่ในเรื่องข้อสังเกตการชวนเชื่อการโน้มน้าวหรือความสมเหตุสมผลของงานเขียนครับนักเรียนเมื่อนักเรียนเรียนจบบทนี้นักเรียนจะต้องทำยังไง นะครับ ระบุการชวนเชื่อได้นะครับมองเห็นว่าภาษานั้นเป็นการโน้มน้าวใจหรือนะครับให้ความสมเหตุสมผลของงานเขียนได้นะครับและแน่นอนเลยนะครับสิ่งที่ได้จากการเรียนบทนี้อีกหนึ่งประเด็นนั้นก็คือนักเรียนมีมารยาทในการอ่านครับนักเรียน นักเรียนครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนในตัวเนื้อหากันนะครับเรามากระตุ้นความคิดกันนิดนึงนะครับข้อความต่อไปนี้ผู้เขียนต้องการบอกอะไรอ่าลองอ่านดูนะ วิ่งเป็นยาวิเศษ จิตที่แข็งแกร่งคือจิตที่สงบนิ่ง กายที่เข้มแข็งคือกายที่เคลื่อนไหวอ่าลองคิดดูซิว่าจากข้อความเนี่ยนะครับผู้เขียนต้องการบอกอะไรอ่าลองช่วยกันลองคิดดูนะเป็นการกระตุกต่อมเอ๊ะนะครับเป็นการกระตุกต่อมเอ๊ะนะครับเออผู้เขียนต้องการบอกอะไรอ่าลองคิดดู เป็นไงบ้างได้กันไหมเอ่ย เก่งกันมากเลยนะครับอ่าแน่นอนเลยนะครับเอ่อวิ่งเนี่ยเป็นยาวิเศษจากชื่อเรื่องนะครับบอกว่าเป็นข้อความที่เขียนเพื่ออะไรเพื่อให้ผู้อ่านต้องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับโดยการหันออกมาออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับดังนั้นเวลานักเรียนที่จะอ่านนะนักเรียนอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็จะพิจารณาข้อความจะเห็นได้ว่าการวิ่งเนี่ยนะครับเป็นการฝึกนะครับให้จิตเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเป็นยังไงมีความเข้มแข็งนั่นเองนะครับมีความเข้มเข้มแข็งนั่นเองนะอ่ะแล้วนักเรียนครับนักเรียนจะสังเกตได้อย่างไรว่างานเขียนดังกล่าวนะครับมีความน่าเชื่อถือเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไร ลองคิดดูสิ ลองคิดดูเพราะว่านะครับนักเรียนเนี่ยนะฮะจะต้องสังเกตการใช้ถ้อยคำที่มีเหตุผลนะครับนักเรียนจะต้องสังเกตการใช้ถ้อยคำที่มีเหตุผลจากข้อความเมื่อสักครู่นี้เหตุของเขาคือจิตสงบนิ่ง ผลหรือว่าข้อสรุปเนี่ยเมื่อจิตสงบนิ่งเป็นยังไง จิตแข็งแกร่งถูกไหมครับนักเรียนใช่ไหมเก่งมากๆเลยนะครับนอกจากประเด็นที่หนึ่งต่อไปประเด็นที่สองมีไหมเหตุของเขาคือกายเคลื่อนไหว นะครับถ้ากายเคลื่อนไหวเป็นยังไง ผลสรุป กายก็จะเข้มแข็งเข้มแข็งเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากการวิ่งไง ถูกไหมครับเก่งมากๆเลยนะฮะเนื่องจากการวิ่งของเรานั่นเองนะครับแน่นอนเลยครับนักเรียนเพราะว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเมื่อเราเจอข้อความนะครับเจอข้อความเราจะสามารถวิเคราะห์ออกมาได้นะครับแล้วนักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่างานเขียนแต่ละงานเขียนนั้นน่ะมีความน่าเชื่อถือนักเรียนทราบได้อย่างไรครับ ว่ายังไง นะครับนักเรียนจะต้องวิเคราะห์นะครับงานเขียนนั้นๆนะครับว่ามีความสมจริงหรือไม่วิเคราะห์ว่าข้อมูลนั้นเป็นยังไงมีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับแล้วก็เอามาจากแหล่งข้อมูลใดใช่ไหมครับนี่คือในชีวิตประจำวันที่เราเจองานเขียนเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็งานเขียนประเภทใดบ้างครับนักเรียนที่เราอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเจอในลักษณะของการชวนเชื่อแล้วก็โน้มน้าวมีอะไรบ้างไหนลองคิดดูสิ เก่งมากๆเลยนะครับโฆษณาถูกไหมครับโฆษณาต่างๆป้ายรณรงค์ต่างๆที่เจอใน ชีวิตประจำวันอาจจะเจอข้างถนนก็ได้อาจจะเจอเอ่อริมทางเดินที่เราเดินทางไปอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะเจอเยอะแยะมากมายนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของการชวนเชื่อแล้วก็โน้มน้าวนั่นเองนะครับนักเรียนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะของการชวนเชื่อมีลักษณะเป็นอย่างไร นักเรียนทราบไหมเอ่ยทราบไหมครับการชวนเชื่อเป็นยังไง ก็ชวนให้เชื่อไงครับครูใช่ไหม ใช่ไหมฮะอ่าลองดูซิเขาบอกว่าการชวนเชื่อเนี่ยนะครับเป็นการ เขียนชนิดหนึ่งนะครับที่มุ่งอะไรมุ่งให้ผู้อ่านเนี่ยเชื่อ นะครับการที่จะมุ่งให้ผู้อ่านเชื่อในลักษณะนี้เนี่ยเขาก็ต้องมุ่งผลประโยชน์บางประการนะครับซึ่งผู้ส่งสารเนี่ยนะครับจะได้รับแล้วก็ให้ข้อมูลที่ทำไมโอเวอร์ในลักษณะของการเกินจริงดังนั้นผู้อ่านหรือว่าผู้รับสารอย่างเราๆเนี่ยต้องทำยังไงครับ คิดแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับจึงจะนำไปใช้ได้ใช่ไหมครับนักเรียนนี่คือลักษณะของการชวนเชื่อนะครับการชวนเชื่ออ่ะต่อไป นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองพินิจสำนวนภาษากันดูว่า ข้อความต่อไปนี้นะครับข้อใดเป็นการโน้มน้าวใจนะครับเมื่อสักครู่เป็นการชวนเชื่อนะแต่นี่เป็นการโน้มน้าวใจอ่ะลองดูข้อความที่หนึ่งเป็นบทเพลงเพราะเพราะอุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉันรักกันตลอดไปด้วยใจ ใจที่หวังดี อ่าอีกหนึ่งข้อความนะคะเป็นเพลงเหมือนกันขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุก ขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกลเกินจริงอ่ะลองดูซิว่าข้อความใดเป็นการโน้มน้าวใจ อ่ะดูข้อความที่หนึ่งเป็นไหมครับ เป็นไหม ไม่เป็นนะครับไม่เป็นนะเพราะว่ามันบอกเฉยๆว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็จะอยู่ด้วยใจที่หวังดีนะครับเพราะว่าเรารักกันถูกไหมครับไม่ได้โน้มน้าวใจให้เธอมารักฉันนะหรือฉันจะต้องไปรักเธอนะครับแต่ข้อความต่อไปขออย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอแม้จะร้องไห้จงลุกขึ้นสู้ไปจุดหมายไม่ไกลเกินจริงนั่นคือเขาต้องการที่จะโน้มน้าวให้เราทำไม สู้ต่อไปแล้วก็อย่ายอมแพ้นั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของการใช้ภาษาเพื่อโน้มน้าวใจ เก่งมากๆเลยครับนักเรียนอ่ะทีนี้การโน้มน้าวใจเป็นยังไง การโน้มน้าวใจเป็นยังไงการโน้มน้าวเป็นยังไงครับ เป็นยังไง ชวนเชื่อไหมชวนให้ตัดสินใจไหม เป็นยังไง อ่าการโน้มน้าวเป็นอย่างนี้ครับนักเรียนการโน้มน้าวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการพยายามนะครับของผู้ส่งสารที่ต้องการทำไง จะเปลี่ยนความเชื่อของเราเปลี่ยนทัศนคติของเรานะครับหรือแม้กระทั่งค่านิยมตลอดจนการกระทำของบุคคลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการใช้กลวิธีต่างๆชวนให้มาการสนับสนุนชวนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการยอมรับตามจุดประสงค์ของผู้ส่งสารนั่นเองนะครับซึ่งมีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบนี่คือการโน้มน้าวนักเรียนครับคือการโน้มน้าวนะอ่ะต่อไป นะครับอีกอันหนึ่งก็คือความสมเหตุสมผลของงานเขียน เราจะรู้ได้อย่างไรว่างานเขียนชนิดนี้หรือว่างานเขียนประเภทนี้เนี่ยมีความสมเหตุสมผล ทราบได้อย่างไรครับ ทราบไหมทราบไหมเอ่ย อ่าถูกต้องนะครับความสมเหตุสมผลของงานเขียนเนี่ยมันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือเนาะใช่ไหมครับเมื่อมีการสร้างความน่าเชื่อถือนะครับเราสามารถที่จะโน้มน้าวใจผู้รับสารได้ถูกต้องนะครับได้ถูกต้องแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีมีประโยชน์ต่อส่วนรวมนี่คือความสมเหตุสมผลนั่นเองเข้าใจไหมครับนักเรียนเก่งมากๆเลยนะครับทีนี้ นะครับเมื่อนักเรียนรู้แล้วว่ามีการโน้มน้าวใจอย่างไรมีการชวนเชื่ออย่างไรนะครับแล้วก็มีการใช้ภาษาอย่างสมเหตุสมผลอย่างไรเดี๋ยวเรามาชวนคิดลองทำกันดูซิว่าเมื่อนักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วเนี่ยนักเรียนสามารถวิเคราะห์ในประเด็นต่างๆได้ ตามที่กำหนดได้นั่นเองครับ อะไรครับนักเรียนเมื่อสักครู่นี้คุณครูบอกว่าเดี๋ยวเรามาลองทำกิจกรรมกันนะครับอ่ะลองดูข้อความนี้การใช้ เอ็น จี วี จะประหยัดเชื้อเพลิงได้มากกว่า แอล พี จี ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเนื่องจาก เอ็น จี วี มีความดันสูงอุปกรณ์การติดตั้งจึงต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด แต่ทางนี้ เอ็น จี วี มีความปลอดภัยมากกว่า แอล พี จี เนื่องจาก แอล พี จี เป็นแก๊สที่หนักกว่าอากาศจึงมีการสะสมและลุกไหม้ได้ง่าย เอาล่ะนักเรียนหลังจากที่เราอ่านบทความจบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงเอ่ย จับใจความได้ไหม จับได้แล้วรู้ได้ไหมครับ อะไรเป็นการชวนเชื่ออะไรเป็นการโน้มน้าวใจ อะไรเป็นความสมเหตุสมผล ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามคุณครูดูซิอ่ะนักเรียนคิดว่าผู้เขียนมีจุดประสงค์อย่างไรในการเขียนเรื่องนี้อ่ะลองคิดดูนะ ลองคิดดูอ่ะยังไงต่อข้อความนี้ใช้กลวิธีการเขียนแบบใด นะครับอ่ะอีกหนึ่งคำถามทิ้งให้ผู้เขียนบทความเนี่ยนะครับมีความสมเหตุสมผลหรือไม่และอย่างไรนักเรียนคิดคิดว่าบทความเมื่อสักครู่นี้ที่นักเรียนอ่านเนี่ยนะครับสามารถตอบคำถามสามข้อนี้ได้ไหมได้ไหม ได้นะครับได้อ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งเป็นแนวคำตอบดูซิว่าผู้เขียนมีจุดประสงค์อย่างไร อ่ะทราบไหมเอ่ยทราบไหมครับ โอ้เก่งมากๆเลยถูกต้องแล้วล่ะครับใช่แล้วเชิญชวนให้ใช้ เอ็น จี วี เก่งมากๆเลยครับนักเรียนแล้ว บทความนี้ใช้กลวิธีในการเขียนแบบใด ใช้แบบใดครับ มี เอ็น จี วี มี แอล พี จี เพราะฉะนั้นเขาทำยังไงครับ เขาทำยังไง เปรียบเทียบนะครับเออเปรียบเทียบแก๊ส แอล พี จี กับ เอ็น จี วี เก่งมากเลยนะครับเก่งมากๆเลยอ่ะและทีนี้นักเรียนคิดว่าจากบทความที่นักเรียนอ่านเมื่อสักครู่นี้นะครับมีความสมเหตุสมผลหรือไม่อย่างไรมีความสมเหตุสมผลไหม สมเหตุสมผลไหมเก่งมากๆเลยนะครับสมเหตุสมผลเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีการบอกคุณสมบัติของแก๊สทั้งสองชนิดนะครับว่าดีอย่างไรนะครับนะแล้วก็มีข้อเสียอย่างไรมีข้อดีอย่างไรนะโอเคไหมครับอ่ะเก่งมากๆอ่ะไปดูบทความต่อไปสิ โคลนทะเลสาบเดดซีนำเข้าจากประเทศจอร์แดนอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆช่วยบำรุงฟื้นบำรุงให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวช่วยผลัดผิวเก่าให้ผิวใหม่แลดูกระจ่างใส ทั้งยังเป็นสครับอ่อนๆช่วยให้ผิวสะอาดไม่ระคายเคืองผิวสามารถนำมาพอกและสครับผิวและใช้หมักผมได้อ่ะจบละบทความนี้นะครับนักเรียนคิดว่าบทความนี้เนี่ยนะครับผู้เขียนมีจุดประสงค์อย่างไร อ่าเป็นคำถามที่หนึ่งนะที่อ่านบทความจบไปเมื่อสักครู่นี้คำถามที่สอง ข้อความนี้นะครับหรือว่าบทความนี้เนี่ย ผู้เขียนเนี่ยใช้กลวิธีการเขียนแบบใด นะครับอ่ะอีกหนึ่งคำถามนะครับผู้เขียนบทความเนี่ยนะครับใช้ภาษาสมเหตุสมผลหรือไม่อย่างไร ไหนลองตอบดูซิ ตอบได้ไหมครับ เก่งมากๆเลยนะครับจุดประสงค์ในการเขียนก็คืออะไรบอกคุณสมบัติของโคลนทะเลสาบเดดซีนะครับอ่าหลังจากนั้นเมื่อบอกคุณสมบัติของทะเลสาบเดดซีแล้วเขาใช้กลวิธีการเขียนยังไงเป็นยังไง ชวนเชื่อนะครับให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของโคลนทะเลสาบ ลักษณะของภาษาที่ใช้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะทำยังไง ชวนเชื่อเกินจริงใช่ไหมครับเกินจริงดังนั้นแน่นอนเลยผู้เขียนบทความนี้มีความสมเหตุสมผลหรือไม่ ไม่สมเหตุสมผลเพราะว่าข้อความในในข้อความเนี่ยมีลักษณะของเกินจริงนะครับไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้บางทีแบบสครับผิวอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ได้ชุ่มชื้นเสมอไปใช่ไหมครับอันนี้คือเอ่อโอเวอร์นะครับเกินความจริงนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะอ่ะทีนี้ นักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนได้ลองทำกิจกรรมแน่นอนทำยังไงครับสรุปความรู้และสะท้อนความคิดนะครับสรุปความรู้และสะท้อนความคิด นักเรียนครับ งานเขียนต่างๆนะครับเป็นไปตามจุดประสงค์ของผู้ส่งสารที่แตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเขียนแบบชวนเชื่อ งานเขียนแบบโน้มน้าวใจเพื่อที่จะโน้มน้าวให้ผู้รับสารเนี่ยทำยังไง คล้อยตามกันนะครับการแสดงเหตุผลแล้วก็ยกตัวอย่างในเรื่องต่างๆนะดังนั้นนะครับผู้รับสารจะต้องทำยังไง พิจารณาสารนะครับว่าเราสามารถเข้าใจเรื่องนั้นดีอย่างไรแล้วก็เราจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรนั่นเองนี่คือการนะครับหาเหตุผลนะครับเป็นการสรุปความรู้แล้วก็สะท้อนความคิดทุกๆครั้งที่เรียนกับครู เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราได้สรุปความรู้และสะท้อนความคิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้านักเรียนจะเข้าใจมากกว่านี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำยังไงแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมนะครับแล้วแต่นักเรียนจะจับกลุ่มนะครับแล้วก็ทำยังไงนักเรียนมาจับนะครับจับฉลากเพื่อเลือกอะไรครับเลือกประเภทของงานเขียนนะครับหลังจากนั้นทำยังไงครับ นักเรียนวิเคราะห์ว่างานเขียนนั้นเนี่ยนะครับเป็นการชวนเชื่อเป็นการโน้มน้าวแล้วก็มีความสมเหตุสมผลหรือไม่อย่างไรนะครับตัวอย่างฉลากของครูก็จะมีอยู่สองประเภทก็คือบทความแล้วก็โฆษณานะครับเดี๋ยวเราจะออกมาจับฉลากกันเนาะนะครับว่ากลุ่มใดเนี่ยได้บทความกลุ่มใดได้โฆษณานะครับเมื่อนักเรียนทำกิจกรรมนี้แน่นอนว่านักเรียนจะต้องวิเคราะห์ได้วิเคราะห์อะไรวิเคราะห์ให้เห็นว่าภาษานั้นมีการชวนเชื่อนะครับวิเคราะห์ให้เห็นว่ามีการโน้มน้าวใจแล้วก็หาความสมเหตุสมผลของข้อความนะครับแล้วก็เราก็มาวิเคราะห์กันแต่ละอันแต่ละอันแต่ละประเด็นไปนะครับอ่า นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มานำเสนอนะครับให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแล้วก็ครูเนี่ยจะร่วมแสดงความคิดเห็นในบทความหรือว่าโฆษณาที่นักเรียนวิเคราะห์ออกมานั่นเองนะครับแล้วก็นะครับเอ่อเมื่อวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยนักเรียนทำยังไง เอาสิ่งที่วิเคราะห์นั้นไปทำยังไงครับอธิบายให้เพื่อนคนอื่นๆเนี่ยนะครับได้รับฟังกันนะครับทางนี้ก็เป็นการเสริมสร้างนะครับทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณก่อนที่นักเรียนจะตัดสินใจนะครับเชื่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นออกไปได้นั่นเองนะครับแน่นอนว่าถ้านักเรียนสามารถวิเคราะห์ได้นะครับสังเกตได้นักเรียนก็สามารถที่จะตัดสินใจเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นั่นเองครับนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทเรียนเรื่องข้อสังเกตการชวนเชื่อการโน้มน้าวหรือความสมเหตุสมผลของงานเขียนสุดยอดกันเลยใช่ไหมครับถ้าอยากจะสุดยอดมากกว่านี้ต้องทำยังไงฝึกอ่านฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้บทเรียนเรื่องนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่สำหรับบทเรียนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ